มีอ้อมากินแล้วเมีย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 ว น้องคะ มีอาหารแมว ที่ทำให้แมวอ่ะหายเสื่องซึมแนะนำไหมอะ แมวพี่มันไม่กินอะไรเลยอะ หาอาหารแมวยี่ห้อใหม่อยู่เหรอคะ นี่เลยผมแนะนำยี่ห้อนี้ มีส่วนผสมของปลาทะเล เกลือแร่แล้วก็วิตามินฮะ มันจะช่วยให้แมวที่กำลังเสื่องซึมไม่สดใส กลับมาล่าเริงแล้วก็สดใสได้อีกครั้งนะคะ บางทีแมวก็ไม่อยากกินอาหารแมวยี่ห้อเก่าหรอคะ ลองดูไหมคะแมวบ้านผมอ่ะชอบมากเลย มีอ้อมากินแล้วเมีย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 วอาหารยี่ห้อใหม่มาแล้ว โอ๊ย โอ๊ยเราก็ติดติด เฮ้ย ตายแล้ว ลืมให้อาหารแมว ลืมให้อาหารน่ะรีบมา เฮ้ย ให้อาหารชานิดเดียวต้องขวดเลยเหรอ เอ้ย เจ็บอ่ะ สิงคโปร์มีการตรวจพบ ดี เอ็น เอ ฉลามในอาหารแมวและสุนัข เฮ้ย หรือว่ายี่ห้อนี้ แมวกินแล้วดุร้ายเหมือนฉลาม ไม่น่าล่ะ เฮ้ย จะทำยังไงดีเนี่ย เอาแล้วไง เมียว เมียว อย่า ฉันไม่รู้ ฉันแค่เอาอาหารแกไปทิ้ง อย่า อย่า อย่ากินฉัน มาช่วยกันเถอะนะคะ รณรงค์ให้ผู้ผลิตอาหารแมวและสุนัข ระบุข้างถุงว่าชนิดของปลาทะเลนั้นเป็นชนิดอะไร ก่อนที่คุณจะมีส่วนทำให้ฉลามสูญพันธุ์ สวัสดีค่ะ
Propagandy อบรมละครรู้เท่าทันสื่อสุดฮาจากคณะละครมาร็องดู สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย